เกมเป่ายิ้งฉุบ กติกาการเล่นเกมเลือกสีของตัวต่อที่ตัวเองชอบ สอง เลือกไพ่หนึ่งใบ ค้อน กระดาษ กรรไกร เพื่อออกมาเป่ายิ้งฉุบ สาม ใครที่ชนะก็จะได้ตัวต่อรับไปหนึ่งตัวทีมใดที่มีตัวต่อครบสิบตัว ทีมนั้นก็จะเป็นผู้ชนะไป สี่รางวัลจะให้ตามลำดับลงมา ถ้าเข้าใจกติกาแล้วก็ไปเริ่มกันเลย
ลูกสมุนทีมสีเขียวค่ะ
สีเหลืองค่ะ นี่แชร์ทีมสีเขียวค่ะ
อันหนึ่ง โอเค พร้อมแล้วนะฝั่งพี่โชว์พร้อมแล้ว ฝั่งเอแคร์พร้อมหรือยัง
ปั๊ม
พร้อมแล้วนะเปิดให้กล้องดูนะ เอานะสามสองหนึ่ง อ่ะเสมอ
เสมอเหรอ
ใช่พี่พี่โชว์ก็ออกค้อนไม่มีใครได้แต้มนะตอนนี้ พร้อมได้
มีเสียงก๊อกแก๊กเล็กเล็ก
พร้อมนะ สามสองหนึ่ง อ้าวเสมออีกแล้ว เรื่องโดนใจเองเลยเนี่ย ยังไม่มีใครได้แต้มเลยนะตอนเนี้ย เอานะ เอาหรือยัง สามสองหนึ่งอ้าว อ้าวเอาแพ้เลยเนี่ย เดี๋ยว เอาเลยหนึ่งตัว แนวตั้งเตะตั้งได้ อ่ะ อันนี้ตั้งไว้กันอันนี้ของเลย
อีกรอบนึง
โดนโดน แล้วโดนหนักแต้มหนึ่งแล้วเนี่ย อ่ะเริ่มไหนดิไปแล้ว ไหน จิ้ม อ่ะยังพร้อมยัง โชว์เลิกแล้วนะอ่ะสามสองหนึ่ง
อ้าวมีชา
เรียกไปเดียว เรียกไป
แรกมันเล่นอันนี้ เราไม่เล่นอันนี้แล้วบอกว่าให้วางเราเลือกอันนี้
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตอนนี้ไม่นับตอนนี้ไม่นับเลือกใบเดียวเลือกใบเดียว
หนึ่ง สอง สาม
ออกอะไร พี่โชว์ออกค้อน
พี่โชชนะ โอเคนะหนึ่ง สอง สาม
ออกอะไร อ่าพี่โชว์ออกกระดาษ นำแล้วนะพี่โชว์นำแล้วนะ เอาแล้วนะพี่โชว์ที่ห่างแล้วนะ
อ่ะเอาขีดเรียงเลยเอาขีดเรียงเอาขีดเรียงโอเคนะเอานะหนึ่ง สอง สาม
ออกอะไร
ไก่
เอา
ไอ้ใครชนะ
ไอ้แค่ชนะ เอาเลย
เอาขีดเลือกไหม
เอาผิดเรื่องไหม
เอาขีดเลือกเปล่าเลือกเปล่าเลือกไหมเลือกกระดาษเร็ว
นี่ วันไหน
เลือกการ์ดเร็ว
นี่ นี่
เลือกไหม
นี่
อันไหนชี้อันนี้นะหนึ่ง
โอเค
สอง สาม
อะไรเนี่ยเอ้า
อ่าเอาขีดเลือกเร็วเอาขีดเลือกต่อเอาขีดเลือกเร็ว เอาขีดเลือกเร็ว อันไหน อันไหนดี เอาขีดเลือกเร็ว หนึ่ง
เอายัง
สอง สาม
อะไร
เสมอ
รอดตัวไปเดี๋ยวพี่โชว์ตามทันแล้วนะ
อ่า อ่ะนะเลือกยังอาทิตย์เลือกยังอาทิตย์เลือกยัง
ตามต่อ
อ่าหนึ่ง สอง สาม
อ้าว พี่โชว์ตามแล้วนะพี่โชว์ตามทันแล้วนะ
สีเขียวชนะ สีเขียวชนะ
เดี๋ยว
เอามาต่อเร็วเอาขีด
ขี้เกียจต่อ
ต่อเร็ว
ขี้เกียจต่อ
เอาขีดต่อเร็วต่อเร็ว
โอเค
เพราะเมื่อกี้พี่สามเสมอตอนนี้เสมอ
เออ โอเค
เสมอกันอยู่นะ
ต่อมาเอาขีดเลือกยังเอาขีดเลือกยังเลือกอีกแล้วเอาขีดเลือกเร็วเอาไหน
เอา
อ่ะ
พร้อมหรือยัง
หนึ่
พร้อมหรือยัง
ง สอง สามเสมอ
ยังเสมอกันอยู่ยังเสมอกันอยู่
เอาขีดเลือกอีกเร็วเอาขีดเลือกอีกเร็ว เอาขีดเลือกอีกเร็ว เอาอันไหนเอาอันไหน เอาไหนเอาไหนเร็วเอาขีดเลือกนะ หนึ่ง สอง สาม เสมอ
เอ้าเสมอ
อ่ะเอาขีดเลือกยัง
ของพี่แมวจริงนี่ของพี่อยู่นี่
เอายัง หนึ่ง สอง สาม สีเหลืองชนะ
ทำแล้วแพ้
สีเหลืองชนะ
มา
อ้าว
เรื่องไหน
หนึ่ง
คิด คิด
สอง
อันไหนคิด
สาม สีเหลืองชนะนะคะแหม
เราจะแพ้แล้ว
ห้าห้าตัวแล้วนะ ต่อมา
ห้าตัวแล้วห้าตัวลงไปแล้ว
เอาแล้วนะเอาขีดเลือกยังเอาขีดเลือกยัง เอาขีดเลือกยัง เอาไหนเอาไหนเร็วๆหนึ่งสองสามแล้วนะ
นี่นะ
เอาขีดเลือกยัง
อะไรนะ
แม่แม่แป๊บนึงหนูขอ
เดี๋ยวปรึกษาปรึกษา
กำลัง
อ่า
อ่ะเราก็ปรึกษาเอาไหน
ให้เวลาปรึกษาแค่หนึ่งสองสามไง เอาแล้วนะ
นะ หนูชอบไหน่
หนึ ง สอง สาม
เอ้า โอ้
สีเหลืองชนะ
ขนาดออกที่หลังยังแพ้เลย
สีเหลืองชนะ
เอาไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้
เนี่ยอันนี้ยังแบบ
เอ๊ะเอาใหม่เลยขนมใหม่อืมอะไรนะพร้อมยัง
อ่า เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
เออ
โอ้ที่เหลือเยอะเลย
อะไรนะเอาขีดเลือกยังเอาขีดเลือกยังเอาขีดเลือกยังเอาไหนเอาขีดเอาไหนเอาเร็วเร็วเอาไหนเร็วเอาชี้ชี้เราชี้ชี้ชี้เราเอาไหนเอาไหน
เหลือ อะไร อะไร เออ
อืม
เราชนะแล้ว
เธอเป็นคนโทรนะคะ
อืม
พร้อมยัง
โอเค พร้อมยังหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
เราชนะแล้ว
สีเขียวชนะ
ตามแล้วนะพี่ตามแล้วนะ
เอาละนะ
เราเอา
พร้อมยังเอาขีดเลือกยังเอาขีดเลือกยังเอาขีดเอาไหนเอาขีดเอา
ฝั่งเรา
สี่
ไหน
หก
หนึ่ง สอง สาม สีเขียวชนะ สีเขียวชนะ
ฝั่งพี่ชนะแล้วนะตามติดติดแล้วนะ
สีเขียวชนะตามมาติดติดตามมาติดติดแล้วนะคะตามมาติดติดแล้วนะตามมาติดติด
ฉันมีห้าอัน ฉันใกล้เธอแล้ว
อีกอันเดียวเอง
แล้วนะคะ
นี่
นี่
ฉันตามติดติดแล้วนะฉันตามเธออันเดียว
ฉันจะสปาที่ฉัน
เอาขีดเลือกอีกเลยเอาขีดเลือกอีกเลยเอาขีดเลือกอีกเร็ว
ฉันเหลือห้าอัน
เลือกกันเร็วเลือกกันเร็วเร็วเร็วเอาสีอะไรสีอะไรเอาละนะ หนึ่ง สอง สาม
เรื่องอะไรอ้าว
อ้าวสีเขียวชนะ สีเขียวชนะ
เท่ากันแล้วนะ
อุ้ย เสมอแล้วนะเสมอแล้วนะหกตัวเท่ากันแล้วนะหกตัวเท่ากันแล้วนะ
เสมอแล้วนะเราเสมอกันแล้วนะ
เออเอาละนะพร้อมยัง
อ่ะ
ตุ้ง แล้วนะเอาแล้วนะเสมอกันแล้วนะ
เยียบเยียบ
เสมอกันแล้วนะตอนเนี้ย
เสมอกันแล้วนะคะเอาละนะพร้อมยังคะ
ไหน
เอาไหนเอาขีดเอาไหนชี้เร็วเอาขีดชี้เร็วเอาไหนเอาไหนดีเอาไหนดี
เอาไหน นี่อันนี้
เอาไหนดีเอาไหนดี
เรื่องนี้
เอาไหน เอาไหนนะ
อ่านะพร้อมหรือยัง
นะ หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
เถียงกันนิดเดียว
เอาที่แบบว่า
อ่ะเอาขีดเลือกอีกแล้วไหน
ไม่ได้แรงได้ไหม
แล้วข้างไหนนี่
เอาไหนดีเอาไหนดี เอาไหนดีเอาไหนดี
เรื่องนี้ดิ
อันไหนดีอันไหนดีแล้ว
ไหน นี่นะ
อันไหนอันไหนเอาแล้วนะหนึ
เอาที่บอกไม่อ่ยาก
ง สอง สาม
อ้าวชนะ
สีเขียวชนะ สีเขียวชนะ
สองสี่แล้ว
สีเขียวชนะ
ที่เหลือที่สามตัวนะเหลืออีกสามตัวเองนะ
เจ็ดต่อหกนะคะเจ็ดต่อหกแล้วนะคะเจ็ดต่อหกแล้วนะคะ โอเคหนึ่ง สอง สาม เสมอ
เอ้ย นิดเดียวอีกนิดเดียว
เสมอ
จริงไม่ออกหรอคะ
ต่อนะคะเอาขีดเลือกยัง
อะไรดี
ขีดเลือกยังไอ้แค่เลือกยัง แค่เลือกยังหนึ่ง สอง สาม สีเหลืองชนะสีเหลืองชนะ
มีตรงนี้
อุ้ยอุ้ยสีเหลืองตามมา
เหลือเท่าไหร่แล้ว
เหลือสาม
ติดติดเลย
เหลือเท่ากันเลย
สีเหลือง สีเหลืองตามมาติดติดเลยอ่ะ
นิดเดียว
เอาเลยนะ
อันขอต่อสูง
ใครสิบตัวก่อนชนะนะจ๊ะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เอาแล้วนะ เอาขีดเลือกยังเอาขีดเลือกยังนิชาเลือกยังหนึ่ง
ยังไม่ออก
สอง สาม
โอ้
สีเขียวชนะนะจ๊ะสีเขียวชนะ
เหลือสามแล้ว
สีเขียวชนะ
พี่จะชนะแล้วนะ
นี่เอาขีดเลี้ยงแล้วเอาขีดเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงเร็วเอามาเลี้ยงเร็ว
ผิด เออ
เออ โอเคอ่ะ ตึ้งโอเคเออมีกระซิบกระซาบมีกระซิบกระซาบ
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ
เอาแล้วนะไปต่อไม่รอแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม
ไม่ออกแล้ว
สีเขียวชนะ สีเขียวชนะ
ใกล้ชนะแล้วนะพี่เหลืออันเดียวเองนะ
สีเขียวชนะนะอ
ยังไงไหวหรือเปีล่า
ออก
โอเค
เอาขีดเลือกยังเอาแล้วนะ
พร้อมหรือยัง
เอาแล้วนะเลือกหรือยังนิชานิชาเลือกหรือยัง
เอานะ
นึกแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะ
หนึ
หนึ่ง
่ง
สอง
สอง สาม
เสมอกัน
ต่อเวลาต่อเวลาให้หายใจต่อเวลาให้หายใจทีนึง
อุ้ยใจหายเลย
พร้อมยัง สอง สาม สีเหลืองชนะสีเหลืองตามมาแล้วสีเหลืองตามมาแล้วสีเหลืองตามมาแล้ว
นี่ แล้วเหลืออีกตัวเดียวโอเคใจเย็น
สีเหลืองตามมาแล้ว
เอาไหนนี่ไหนนี้
ให้เวลาหายใจให้เวลาหายใจ เลือกดีๆนะคะเลือกดีๆนะเลือกดีๆนะเอาขีดเอาไหนเอาขีดเอาไหน เอาขีดเอาไหน เอาขีดผู้นำพา ผู้นำพาทีมสีเขียวของเรานะเลือกสีหรือยังเอาขีดชี้ดิ
เอายัง
เอาขีดชี้แล้วเอาไหน ชี้แล้ว ชี้แล้วเอาไหนพร้อมแล้วยัง
นะ จะหอมแล้วนะ
หนึ่ง สอง สาม
ชนะรอชนะ
อาขีดเลือกยังอาขีดเลือกยังเอาไหนอาขีดเอาไหน ชี้เลยอาขีดโอเคหนึ่ง
โอเค
สอง สาม สีเหลืองชนะ สีเหลืองชนะ
เฮ้ยเสมอแล้ว
อุ้ยอุ้ย
เราเสมอแล้วเนี่ยเราเหลืออีกตาหนึ่ง
อุ้ยอุ้ย ตานี้ฟันธงนะ
อุ้ยตาชิงชะตา
ตาฟันธงนะคะใครจะอยู่ใครจะไป หนึ่ง สอง สามเย้ สีเขียวชนะ
เอาชนะ เอาชนะชนะแล้ว
เย้
ตบมือ คนเลยทำอย่างนี้
อยากได้ของอยากได้ของขวัญอะไร
อ่ะอยากได้อันไหนเอากิจจิ้มเลยเราจะของละ
เอาเลยอยากได้อันไหน อยากได้อันไหนหยิบเลยลูก หยิบเลย
หยิบเลยของเราแล้ว
เย้ อ่ะรางวัลที่สองมาอยากได้อะไรรางวัลที่สองอ่ะเย้
ไทยตากล้องตากล้อง
โชว์เลย
โชว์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 กล้องก่อนโชว์กล้องก่อน เย้
เย้ ชูของได้เย้ได้
แปะมือ